คำถามนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ เข้าใจดีเลยว่ามันจะต้องแบบมันจะใช้ยังไงวะ <laughs> ต้องมีวะด้วยเพราะว่าบางทีเรามาใหม่ๆแล้วเราจะงงเด้ตัวจะใช้ว่าหรือว่าตัวจะใช้ bli เอง อันนี้ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าที่ตัวเองเลือกใช้ kan være borte i morgen เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ det du har i dag นะคะ blir borte i morgen ที่เขียนมาเนี่ยแบบนี้มันหมายถึงว่าสิ่งที่เรามีในวันนี้พรุ่งนี้มันจะหายไปแล้ว พรุ่งนี้มันจะหายไปแน่นอนเลยนะคะ แต่ที่ใช้ kan være นั่นก็คือมันสามารถที่จะหายไปในวันพรุ่งนี้ได้ หรือมันอาจจะไม่หายไปก็ได้ มันเหมือนเป็นแบบความน่าจะเป็นมากกว่าถ้าเราใช้ kan være det kan være เนี่ยบางทีเราเพื่อนพูดอะไรมาอะไรเงี้ยอะไรสักอย่างที่มันอาจจะแบบว่าเหมือนแบบว่าเออมันจะเกิดหรือมันไม่เกิดอะ det kan være det kan hende อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีเนี้ยไอ้เรื่องของการใช้ bli เนี่ยนะคะเคยอธิบายไว้แล้วนะคะ ก็ลองลองเลื่อนหาดูนะคะ เป็นคำถามจากเพื่อนๆนี่แหละถามมานะคะว่า bli เนี่ยใช้ยังไงนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ คำว่า bli อธิบายเพิ่มให้นิดนึงก็ได้ค่ะ อย่างเช่น สมมติถ้าเราใช้ bli มันจะเป็นแบบนี้ ลูกสาวเรียนพยาบาลอยู่ Hun blir sykepleier มันเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แน่นอนนะ เพราะว่ากำลังเรียนพยาบาลอยู่อีก สาม ปีจะได้เป็นพยาบาล Hun blir sykepleier Hun blir kjempeglad มันยังไม่เกิดตอนนี้ ตอนนี้ยังอาจจะยังไม่ดีใจ แต่ว่าพรุ่งนี้จะมีเซอร์ไพรส์นะ อันนี้เพื่อนอาจจะไม่รู้ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์เพื่อนมาเยี่ยมอะไรเงี้ย จากที่อาจารย์ที่ไม่ได้เจอกัน สิบ ปีอะไรเงี้ย Hun blir kjempeglad เนี่ยค่ะ มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เพื่อนต้องดีใจแน่ๆ เพื่อนรักกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะถ้าเราใช้ bli สิ่งนั้นมันอาจจะ เออไม่ใช่อาจจะ มันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน สมมุติหัวหน้า อ่า เอ่อ ไปทำงานเราก็จะเจอหัวหัวหน้า จะบอกไงดีต้องการที่จะคุยกับหัวหน้าอะไรเงี้ยค่ะ ไปถามเพื่อนร่วมงานคนนึงเฮ้ยเธอเห็นหัวหน้าไหมเออฉันก็เห็นในวันนี้อยู่นะ เออเดี๋ยวฉันเข้าไปคุยพรุ่งนี้ แล้วเพื่อนบอกว่า Hun blir borte i morgen นะ ถ้าเพื่อนตอบแบบนี้แสดงว่าหัวหน้าไม่อยู่อย่างแน่นอนนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ โดยส่วนมากแล้ว bli มันก็คือเหมือนอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ใช้ kan være นั่นก็คืออย่างที่บอกความน่าจะเป็นอาจจะเกิดขึ้นได้หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามมานะคะ